สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆมาวันนี้อุ้ยได้ของถูกใจ <laughs> ไปได้ไปร้านเวียดนามมาเนาะไปก็โอ้ยมันเยอะไปหมด ตอนยายถ่ายคลิปไปดูนะเออไม่ได้ถ่ายให้ดูในร้าน ยายว่าหมดไปเอ่อสี่พันกว่ามันหมดไปห้าพันห้าพันเท่าไหร่ไม่รู้นะเดี๋ยวยายจะมาเขียนไว้ให้ในคลิปเดี๋ยวไปคูณดู มันเอ่อ หนึ่งร้อย หก หนึ่งร้อยห้าสิบหกหนึ่งร้อยห้าสิบหกยูโรหมดไปเนาะเออเดี๋ยวยายจะมาคูณให้นะเดี๋ยวจะมาเขียนไว้บอกถ้าไม่ลืมนะ <laughs> โอ้ยอยู่นี่นะเดี๋ยวขอขอคุยก่อนแต่ว่ามันตื่นเต้นอ่ะชุดนี้ชุดนี้ได้นานชุดนี้ได้นานได้นานเพราะอะไรตอนอยู่ในรถบอกว่าอยู่เอ่อดูได้ไม่นานแต่ได้นานเพราะอะไรโอ้โหรถเพียบเลยเพื่อนๆรถเพียบเลยไม่มีที่จอดรถทีนี้พอไปไม่มีที่จอดรถแฟนยายจอดปุ๊บให้ยายลงไปให้ยายลงไปยายก็ได้ลงไปดูดูดูก่อนเนาะแฟนยายก็ไปหาที่จอดรถอืมปกติคือจะจอดรถแล้วก็ลงไปด้วยกันก็ไม่ค่อยมีเวลาดูอะไรอันนี้ ก็ดูดูผลสุดท้ายช้าเพราะว่าแฟนยายเขาไปหาร้านไม่เจอเออยายก็ได้เออละเฮินรอยนวลโอ้ยของอ่ะเพื่อนๆ ถ้าใครอยู่ในถ้าใครอยู่ในเมืองนะสบายเลยของกินเพียบเลยแต่ก็ราคามันก็จะแพงกว่าเมืองไทยหน่อยก็ยังว่าเลยเนาะส่งมากว่าจะถึง ไปเจอ เอฟ ซี ด้วยไปเจอ เอฟ ซี ใน <laughs> ไปเจอ เอฟ ซี ในห้างอุ้ยร้านเขาก็อืมก็อย่างที่ยายถ่ายให้ดูนิดนึงนะมัน บอกไม่ถูกอะไม่ได้ถ่ายให้ดูไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าเจอ เอฟ ซี ด้วยมามาคุยกันเสร็จแล้วมามาถ่ายให้ดูยายได้อะไรมามั่ง <laughs> หมดไปห้าพันกว่าบาท เดี๋ยวข้าวสารก็เคยเห็นกันเดี๋ยวยายเดี๋ยวยายถ่ายให้ดูตรงนี้เดี๋ยวจะพาลงไปดูห้องใต้ดินด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าของที่ยายพวกสดสดยายเอาไป ลงแช่ไว้ในห้องใต้ดินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ ไอ้กล่องเขียวๆนั่น <laughs> คือไอ้นั่นนะเบียร์นะเบียร์ซื้อมาวันก่อนเอาไว้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีทางบ้านมากินข้าว นี่ได้ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวมาสองถุง ถุงหนึ่งกี่กิโลไม่รู้นะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่ากี่กิโลนะถุงหนึ่งนะไม่รู้ถุงละถุงละ ถุงละสิบสามยูโรหนึ่งยูโรสามสิบห้าคูณไปเพื่อนๆ คือ เนี่ย แฟนแฟนยายจ่ายค่าข้าวให้ <laughs> ยายซื้อข้าวเหนียวได้ข้าวเหนียวมาสองถุงข้าวเจ้าข้าวเจ้าอีกถุงหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะ ข้าวเหนียวได้สองถุงไม่รู้ว่ากี่กิโลสี่กิโลกว่าเกือบห้ากิโลมั้งคิดว่านะ มันเป็น เนี่ยมันเป็นอะไรของเขามัน บอกไม่ถูก นะซื้อมาข้าวเหนียวยังดีนะมันมีหลายมันมีหลายเกรดนะข้าวเหนียว เม็ดสั้นๆก็ได้คือคือถ้าเราจะซื้อมาไว้ ผสมกับข้าวเจ้าเอาแบบข้าวเหนียวแบบไม่ค่อยดีก็ได้เนาะแต่ว่ายายซื้อมายังดียังดีเนาะได้ข้าวเหนียวเออ นี่จม น้ำปลาตอนแรกไปเห็นขวดนี้หยิบขวดนี้มาสองขวดแล้วมาเห็นขวดนี้เออมันก็เหมือนกันนะเหรอเหมือนกันไหมอ่ะคือน้ำตราปลาหมึกแท้อ้อยดี โอ้ยโง่จริงๆโง่จริงๆโง่จริงๆตอนแรกหยิบอันนี้มันเป็นน้ำปลาของไทยเรานะน้ำปลาตราปลาหมึกแท้หยิบตัวนี้มาสองขวดแล้วพอมาเห็นตัวนี้มาหยิบตัวนี้ราคามันเท่ากันนะ แต่ว่าไม่ได้ดูปริมาณไม่ได้ดูอะไรหรอกคือชอบขวดพลาสติกมากกว่ามันกลัวมันตกแตกอะไรอย่างเงี้ยเออนะได้น้ำปลามาสองขวดคือ สองขวดก็กินได้นานอยู่เนาะ จริงๆยายว่ายายซื้อมาสามขวดนะ ทำไมได้สองอ่ะ โอ้ยว่าหยิบมาสามนะ ทำไมได้สองสองก็สอง สองก็สองเดี๋ยวเดี๋ยวต้องได้ไปอีกได้ไปอีกในน้ำจิ้มสุกี้เออ มันขวดเท่าไหร่ยายไม่รู้ ไหนล่ะบินเห็นบินชแวบชแวบใครเดี๋ยวหาบินแป๊บ เขาเขาไม่ได้เขียนราคาเขียนเขาไม่ได้เขียนชื่อนะเขาก็บอกมาแค่นั้นแค่นั้นยายก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อืม เขาไม่ได้เขียนชื่อว่าชื่ออะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ ขวดเท่าไหร่ไม่รู้ มันไม่มีรามันไม่มีบอกว่าเออน้ำปลาข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะ ได้ นี่ แต่อยู่เมืองไทยยายไม่เคยเอามาเพราะว่าว่าว่าแฟนไม่กินเดี๋ยวนี้ยายก็เอามาไว้กินเอง มันไม่ ถ้ายายใช้ไม่หมดยายใส่ช่องฟิตไว้นะ นั่นแหละเออมาไหนน้ำปลาไหนน้ำปลาเห็นกันเปล่านะเออมันจะเห็นพื้นสกปรกหน่อยนะเพราะว่ายายเอาไว้ ชุยๆพรุ่งนี้ <laughs> เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้ ดูดฝุ่นพรุ่งนี้ นะนี่น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็มาทางนี้ ขนมจีน ขนมจีนเนี่ยห่อหนึ่งน่าจะ เท่าไหร่ เดี๋ยวคิดก่อน ยายเอามา ยายเอามาห้าห่อ ซื้อมาเผื่อๆไว้นะ ดูก่อนมันจะเหมือนกันไหมดูราคาก่อนนะ สามกับสอง ห้าโอ สามกับสองดูก่อนนะ นี่สามกับสอง ตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้ หนึ่งยูโรห้าสิบ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่าล่ะหนึ่งยูโรห้าสิบไม่แน่ใจนะ สามอันสองอัน แล้วอะไรห้าอันล่ะเนี่ย แปลกเว้ย อันนี้เห็นเห็นเขาเขียนว่าสามอัน แล้วก็สองอันแต่อันนี้ห้าอันโอ้ยไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจปวดหัวเดี๋ยวยายต้องนับสินค้าก่อนนับสินค้าก่อนว่ามัน มันตรงตามตัวนี้เขาหรือเปล่าเนาะอืมเนี่ยได้ขนมจีนมาหนึ่ง ยายไม่ค่อยหนึ่งหนึ่งยูโรห้าสิบก็ว่าสามสิบสี่สิบห้าสิบบาทประมาณนั้นนะมั้งห่อหนึ่งเนาะเนี่ยครึ่งกิโล อันนี้ครึ่งกิโลอันนี้ ครึ่งอืม ได้สาคู สาคูจะมาทำสาคูไส้หมู นี่ได้สาคูมาสามห่อ แล้วก็ อันนี้อ่านไม่ถูกนะมันเป็นภาษาเขาแต่กะกะเอานะ น่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้ามันเป็นแป้งนะแต่ว่าเราดูตามสีเนาะเมืองไทยเราเมืองไทยเราถ้าอัน อันไหนข้าวเหนียวข้าวเจ้าเพื่อนเมืองไทยเราบอกยายหน่อยเด้อ <laughs> ฮะสีแดง อันนี้น่าจะเป็นข้าว อันไหนอะ <laughs> บอกยายหน่อยเด้อเดี๋ยวอันนี้เนี่ยดูตามสีเอามันเป็นภาษาของเขาอะนะเออยายก็อ่านไม่ออกเนาะเดี๋ยว ดูก่อน <laughs> เอามาสองเอาไว้มาเผื่อเผื่อใช้นะแต่แป้งข้าวเหนียวในห้างก็มีขายนะไอ้แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าที่สำคัญแป้งข้าวเหนียวถ้าไม่มีก็เอาแป้งข้าวโพดอะไรใส่มั่วๆไปเนาะแต่ว่าพอดีบังเอิญไปเจอก็ซื้อมา นี่ไปได้ไปได้หน่อไม้หน่อไม้มาห่อนึงอันนี้เพราะอะไรซื้อมา ซื้อมาเออ อยากกินแกงไตปลาแบบไม่ใช่อาบะแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะแกงไตปลาเอาไว้ก่อนเผื่อให้มันมีสุกินีมีบวบมีอะไรก่อนแล้วค่อยแกงกินนะ ไตปลาแกงไตปลากินกับขนมจีนนะโอ้ยเนาะอืมก็เลยซื้อมาห่อหนึ่ง มัน กี่บาทก็ไม่รู้นะเนี่ยอืม คิดว่ามันเอาไว้ได้นานก็เลยซื้อมาเนาะ นี่เดี๋ยวดูอยากจะให้ดูว่า หมดไปห้าพัน ห้าพันกว่านี่นะไปเดี๋ยวไปดูห้องใต้ดินไปดูในห้องใต้ดินกันต่อนี่ เดี๋ยวกลับข้างก่อน ไปอันนี้อยู่ข้างบนนะเดี๋ยวพาไปดูห้องใต้ดินกันนะ ของแช่แข็งของแช่แข็ง มา นี่อันนี้เป็นเป็นมุม <laughs> เป็น มุมของเราเนี่ยเมื่อกี้ยายถือมาวางไว้ในถุงนะนี่ได้ข้าวเหนียวเอ้ยได้ข้าวเจ้าก็นี่คือข้าวที่ยายนะเนี่ยตอนฝากน้องชายแฟนยายซื้อเขาซื้อผิดเขาซื้อมาเป็นของ ลาวหรือของเวียดนาม หรือของเขมร เอ๊ะอยู่ตรงไหนอะยาย ไม่ไม่หาคือไม่ใช่ของไทยเราอันนี้เป็นของไทยเราเนี่ยข้าวหอมมะลิเนาะเนี่ยถุงหนึ่งสามสิบยูโรถูกปีชุดนี้ถูกเขาคิดเงินผิดหรือเปล่าปกติมันสามสิบกว่ายูโรเนาะ เนี่ยซื้อมาเผื่อไว้อันนั้นข้าวทั้งนั้นเลยข้าวยาย เนาะเดี๋ยวมาดู ของแช่แข็ง นี่ของแช่แข็งยายจะเอากระติกนี้ไปใส่มานะเอากระติกไปไปใส่มาแต่ใส่ไม่หมดหรอกยายก็เอาน้ำแช่ในขวดแล้วก็ใส่มาในกล่องอีกต่างหากเนาะอืมนี่เดี๋ยวให้ดูตู้แช่แข็งก่อนมีคนเขาบอกว่า เห็นยายซื้อของเยอะแยะตู้เย็นคงจะใหญ่นี่ไงตู้แช่นี่ตู้แช่แข็งนะนะนั่นอีกสองตู้นะคะ เออตอนนี้ยายยังไม่ได้ไอ้นั่นนะเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้คือลิ้นชักของเราต่างหากอาหารของเราคือต่างหากนะแต่ว่าตู้นี้ยายรีบยายก็เลยเอามาไว้ในตู้นี้ก่อนที่ซื้อมา เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือเห็ดนะเห็ด <laughs> เห็ดยังอยู่เลย นี่ที่ได้มา ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ต้องไปดูก่อนข้างบนอันนี้คือก้ามปูนะถ้า ยายซื้อมาชุดที่แล้วสดอู้อร่อยดี ซื้อก้ามดีกว่าเนื้อเยอะ ก้ามปูอันนี้ชุดนี้ก้ามใหญ่มากยายได้มาสองอันนะคะก้ามปูนี่ เดี๋ยวรีวิวเสร็จแล้วจะเอาไปลงไปลงเช็ค ตู้ของเรา ตู้เราต่างหาก นะนี่ก้ามปู ถ้าได้ถ้าได้สดสดก็ดีอร่อยดี เนาะนี่ได้อะไรห้ายูโรเนี่ยเพื่อนๆปลาทูได้ปลาทูมาถุงหนึ่งห้ายูโรเนี่ย นี่ อ๋ออันนี้คือจะเอาไว้ทำตำตำน้ำพริกกิน น้ำพริกปลาทูล้วนๆไม่ต้องไม่ทำอย่างอื่นได้มาสองถุง นะ นี่ ได้ปลาทูมาสองถุง ได้ปลาทูมาสองถุงนี่ได้หมึกกระดองมาหมึกได้มาสามอย่างละสามอัน แปดยูโรนะคะนี่แปดยูโร สองร้อยแปดสิบบาท ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ กิโลหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ นี่ อันนี้อีกแปดยูโรอันนี้ก็หมึกหมึก หมึกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หมึกอะไรก็ไม่รู้นี่หมึกหมึกอีก อันนี้แพงหน่อยอันนี้น่าจะสิบกว่ายูโรอันนี้ก็ปลาหมึกนะคะปลาหมึก ตัวใหญ่ๆนะ อันนี้ สิบยูโรนี่ น้ำหนักเขาชั่งที่น้ำหนักด้วย ขาไก่ ได้ขาไก่มาสองขาเอ้ยสองถุง นะ ได้ขาไก่มาสองถุง นะนี่แหละอุ้ยของกินเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆเห็นแล้วหยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาแต่ว่ายายไปอยู่นู่นตั้งไปตั้งแต่เอาตอนไปซื้อของในประมาณบ่ายสองนะเพื่อนๆอืม ซื้อของเสร็จบ่ายสองยายกลับมาถึงบ้าน สี่ทุ่มอ่ะคิดดูมันใช้แต่แต่ว่าคราวนี้ที่ยายไปดีหน่อยอากาศมันหนาวเออของยายยังแบบ ยังเย็นอยู่จริงๆยายจะซื้อกุ้งด้วยเลย กุ้งตัวมันใหญ่ๆเนาะอยากจะซื้อแต่ว่าเออมันไม่มีที่แช่นะที่แช่มันน้อย ก็พอดีกุ้งอ่ะแถวๆนี้ยายหาซื้อได้ก็เลยว่าเออไม่ซื้อดีกว่ากุ้ง ปีที่แล้วยายได้ซื้อกุ้งมาอยู่เนาะ แต่ว่าอย่างที่ยายเล่าให้ฟังเนี่ยไอ้ตัวแช่เนี่ยมันมันน้อยเนาะ กลัวมันเสียกลัวมันอะไรด้วยก็เลย <laughs> ได้แค่นี้แหละ เนาะ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึงคิดถึงต่อไปก็ <laughs> จะได้เมนูยำยำกับตำกับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พูดแล้วก็น้ำลายไหลแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้ทำกินนะเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ก็จะมีแขกมาที่บ้านเนาะไป เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะย้ายไปคิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยายจะย้ายไปใส่ตู้นู้น บ๊ายบาย